วันนี้เมย์มาออกกำลังกายที่หนองสมบูรณ์นะคะ เป็นอุทยานประจำจังหวัดนครสวรรค์ บรรยากาศดีมาก ร่มรื่นนะคะ แล้วก็มีต้นไม้เยอะแยะมากมายเลย ก็ได้เริ่มปั่นตั้งแต่ตอนบ่ายสามห้าสิบนะคะ ปั่นไปเรื่อยๆ ให้รู้สึกเหนื่อยๆนิดนิดหน่อยนะคะ ก็ปั่นจนถึงสี่โมงสิบห้านะคะ แล้วเมย์ก็เตรียมปิ่นโตมา แล้วก็ชูชีปลาเจของร้านบ้านอาม่าจังหวัดนครสวรรค์นะคะ ร้านแม่ตุ๊กนั่นเอง แล้วก็มียำเห็ดฟู มีน้ำหนึ่งขวดนะคะ แล้วก็เอาซื้อข้าวเปล่ามาสิบบาท ก็เราก็เทข้าวไปครึ่งถุงนะคะ แล้วก็นี่เลยไอเทมของเรานะคะ ก็คือขอบอกก่อนว่าชูชีปลาเจร้านบ้านอาม่าประตูผีนะคะ สามารถเก็บนอกตู้เย็นได้นะคะ นานสองอาทิตย์หรือสิบสี่วันนะคะ ตัวปลานี้นะคะทำจากกากถั่วเหลืองค่ะ แล้วก็ผสมแป้งเล็กน้อยนะคะ จะทอดจนถึงเนื้อในค่ะ ทำให้สินค้าเนี่ยมีสามารถที่จะเก็บนอกตู้เย็นได้นะคะ รสชาติเค็มหวานหอมเครื่องแกงกำลังดีค่ะ ท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถกดลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ ซองละสี่สิบบาทเท่านั้นค่ะ